ค่ะวันนี้เราจะมาดูไดโนเสาร์ที่เขาค้อกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะ พาทุกคนมาดูไดโนเสาร์ที่เขาค้อนะคะ
ไหน
นี่ค่ะทางเข้า
โอเค
ตรงนี้คือป้ายนะคะ
เออ โอเค เดี๋ยวรอซื้อตั๋วก่อน ค่าเข้าเท่าไหร่รู้ไหม
เราคือ ไม่รู้ค่ะ
ไปดูสิ ค่าเข้าเด็ก
ว้าวสิ่งที่มาแล้ว
60 ผู้ใหญ่ 120 วัดส่วนสูงกัน
เอา มาวินสูง
มาวินตั๋ว6
มาวินเท่าไหร่
แล้วหนูอ่ะ
มินินยังเป็นเด็กกันอยู่ คนละ60 บาท ผู้ใหญ่ 120ไป คุณพ่อจ่ายตังค์
ไปต่อ
นี่นะคะ เท่าไหร่เด็กเท่าไหร่
เด็ก 60 บาท ผู้ใหญ่120 บาท
หันมาบอกสิ ราคาตั๋วเท่าไหร่นะ
เด็ก60 บาท ผู้ใหญ่120 บาทค่ะ
โอเค
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
ช่องอะไรอ่ะ
ช่อง
มิลินปภาดา
มิรินปภาดา
M
MIRIN
P A
PA
P H A
PHA
D A
DA
อ๋อ เด็กๆอยู่หน้าปากไดโนเสาร์แล้ว ไปได้ เสื้อผ้าเช็คอินของเราไปได้ นี่ หน่อย
อ้าวนำหน้ามาวิน
สวยมาก
ตัวแรก
นี่มีตัวแรก
ตัว
นี่ป้ายทางเข้า
แรกเจอแล้ว
อันนี้คือทางเข้าครับ
ยืนตรงนี้อีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
ว้าว มาวินมา เดี๋ยวตัวนี้กัด
ไม่รู้มันคือรูปปั้นเลยค่ะ รูปปั้นมันจริง
เนนมั้ง พระหรือเปล่าโอ้นู่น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 
ฮะอะไร
ก่อนเข้าไปมีหัวไดโนเสาร์โผล่มา ไปเร็วเข้ากัน
หัวเปล่า
กลัวเหมือนเดิม กลัวเหมือนเดิม
อย่า
ปีที่แล้วก็กลัว ปีนี้จะกลัวอีกเหรอ
พ่ออย่าจับแก
เดี๋ยวไปเลย
โอ้โห มีมาใหม่ด้วยปีเนี้ย
เฮ้ย
นี่ไงกระดูกอยู่นี่
พ่อชอบจับสแกหนูอ่ะ
ไม่มีกระดูกไดโนเสาร์
อย่า ห้ามจับสแก
แนะนำให้หน่อยสิ
ไทรันโนซอรัส ไทรันโนซอรัส
รัก
เล็ก
ไทรันโนซอรัสเล็ก
ทีเล็กเหรอ
ย่อมาจาก ไอตัวย่อก็คืออะไรทีเล็ก
ก็คือ ทีเล็กเนี่ย
ตัวนี้
คนนี้ไม่กล้าเข้า
หางเขามีไฟด้วย
ใช่
นะดิ
พ่อตอนแรกพ่อชอบจับสแกน
นะ
เอามาถ่ายรูปกับ
เขาตัวปลอม
โอ้ มาถ่ายรูปเร็ว
ไอ้บอกหนูตัว
เจ็บเกิด
นี่เป็นกระดูกปลอม
พ่อชอบจับสแกนตอนปีที่
โอบิสอควาเรียม
ตาไทย
มาอยู่ตอนนี้
นี่ไง เอาเสร็จแล้ว
นี่ปลาฉลาม
โอ้
มีอะไร
อย่าไปเคาะนะ
สวยมาก
โอ้โหปลาฉลามเห็นไหมปีที่แล้วยังไม่มี
ปีที่แล้วนะคือยังไม่มี โอ้มือหนูตัวนี้หนูโดนมือหนู้เลยนะ
โอ คือ
มาดูตัวดูใกล้ๆดิ
นี่มีปลาไหลไฟฟ้าด้วย
ไหน
ปลาไหลมอลเล่
ปลาไหลบนเล่
หางเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ
อยู่ที่บ้านฉันอะไร
จริงด้วย อยู่ที่บ้านฉันเลยนะจำไม่ได้ ต้องไปดูอ่ะ เดี๋ยวไปเฉลย
ปลาฉลามเยอะมาก
เฮ้ยปลากระปู
ฮะ
ตอนนี้หนูปลา
โอ้ไฟวิบวับเลยโอ้
ครับ มีตัวไหนอ่ะ เดี๋ยวปลาอะไรว่ายน้ำ
มีปลาอะไรบ้างนะ
มีคนมาล้างสวยอ่ะ
มีปลาอะไรบ้างคะมิริน
มี โอ้ พ่อมันต้องออกมาไหนอ่ะปลาอะไรบ้างเนี่ย
มีหอย
ค่อยๆเดิน
เฮ้ยนี่ปลาอะไรอ่ะ
ต้องเลี้ยวขวา
ปลาใต้ทะเลไม่รู้ชื่อปลาอะไรนะคะ
ไปตามทางไปช้าๆมีรูปปั้นแมวด้วย
จ๊ะเอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะ
ปลาสวาย
นี่
ไปกันต่อเลย
ครับสายพันธุ์นี้
part ต่อมาก็คือมาดูวิวัฒนาการเป็นหุ่นจำลอง
ด้านนี้มีสายพันธุ์
เฮ้ยโอ้นี่ก็คอยาว คอยาว
ไป อ๋อ โหดร้ายมาก
ก็
ดูตัวโยกโยกมันไป อันนี้นกอะไรนะ นกกรุกรุกรู ใช่ป่ะ นกอะไร
แม่ตัว